สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは วันนี้นะคะมาพบกันในเกม あつまれどうぶつの森 Animal Crossing นะคะ วันนี้เราตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่า ดี แอล ซี Happy Home Paradise ที่ Pre-order ไปเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาเพื่อเล่นเกมก่อนไปทำงานเลยแหละ ติดเกมแหละดูออก โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะ พอเราออกจากบ้านมา เราก็จะได้รับโทรศัพท์จากคุณทอมนุกค่ะ โดยทอมนุกเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่า มีคนที่อยากจะแนะนำให้เรารู้จักคนหนึ่งนะคะ ช่วยมาหาที่สนามบินหน่อยได้ไหม พอเราไปถึงสนามบินนะคะ เราก็จะเจอกับเพื่อนของคุณทอมนุกนะคะ เขาชื่อว่าคุณทาคุมิค่ะ คุณทาคุมิเนี่ยเขาก็จะเคยทำงานอยู่ที่บริษัทอสังหาของคุณทอมนุกเนี่ยแหละแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาลาออกออกมาทำธุรกิจของตัวเองแล้วนะคะ โดยธุรกิจของเขานะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับบ้านพักตากอากาศนั่นเอง แต่ว่าเขาเนี่ยหาคนช่วยไม่ได้เลย เขาก็เลยมาปรึกษากับทอมนุกค่ะ ที่เป็นเจ้านายเก่าอะเนาะ คุณทอมนุกก็เลยบอกว่า เนี่ยที่เกาะเราอะนะ มี General เบอยู่คนหนึ่ง บอกให้ทำอะไรก็ทำ ทำได้ทุกอย่างเลย เธอสนใจไหมล่ะ นะคะ พอคุยไปสักพักหนึ่งเนาะ คุณทาคุมิเขาก็จะถามเราว่า สนใจทำงานกับเขาไหม เรามีค่าแรงให้ด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องตอบไปว่าสนใจค่ะ พอเราตอบตกลงไปนะคะ คุณทาคุมิเขาก็ดีใจมาก และเขาก็ขอกลับไปเตรียมตัวก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วเนี่ย ก็ให้บินไปหาเขาได้เลยค่ะ โดยวิธีการไปนะคะก็คือให้เราไปที่สนามบินแล้วก็เลือกว่าเราจะไปทำงานค่ะ โดยระหว่างที่อยู่บนเครื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวเกาะบ้านพักตากอากาศของคุณทาคุมินะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ พอเราไปถึงเกาะนะคะ พอลงจากเครื่องปุ๊บ ก็จะมีน้องพนักงานตัวน้อยมารับเราค่ะ โดยน้องผู้น่ารักคนนี้นะคะ ชื่อว่านิโกะค่ะ น้องนิโกะเนี่ยก็จะนำทางเราไปที่สำนักงาน หลังจากที่เราเข้าไปในสำนักงานนะคะ เราก็จะเจอกับคุณทาคุมิที่รอต้อนรับเราอยู่นะคะ คุณทาคุมิเนี่ยเขาก็จะแนะนำน้องนิโกะเจ้าลิงตัวน้อยอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเนี่ยนิโกะจังนะคะ จะคอยดูแลเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับบ้านพักตากอากาศเนาะ เพราะว่าบ้านเกิดของน้องเขาอยู่แถวนี้เนาะ เขาจะช่วยพาเราไปยังเกาะรอบๆได้โดยที่ไม่หลงเลยนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ยืนเงียบๆอยู่ก็คือคุณนัตตี้นะคะ นัตตี้ซังเนี่ยเขาจะรับหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดเตรียมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือว่าพวกของฝากนะคะ คุณนัตตี้ก็จะรับผิดชอบทั้งหมดเลย หลังจากที่แนะนำตัวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณทาคุมิก็จะให้เราไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มที่ชั้นสองค่ะ พอเราขึ้นไปที่ชั้นสองเนาะ เราก็จะเห็นห้องแต่งตัวนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งที่เก็บของ มีล็อกเกอร์ แล้วก็ตัวที่เก็บของเนี่ย ก็จะลิงก์กับคลังของที่บ้านเราด้วยนะ หลังจากที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณทาคุมิก็จะพูดเกี่ยวกับทาคุมิไลฟ์ค่ะ ทาคุมิไลฟ์ก็คือชื่อร้านของคุณทาคุมิเขานั่นแหละ โดยเป้าหมายของร้านนี้นะคะ ก็คืออยากจะทำบ้านพักตากอากาศให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเอง พอเราคุยกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนแรกก็มาใช้บริการแล้วค่ะโดยลูกค้าคนแรกของเรานะคะ ก็คือคุณช้างสีเหลืองสดใสคนนี้นะคะ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากได้ในบ้านพักของเขานะคะ โดยจะมีของที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ อยู่ทั้งหมดสามอย่าง ก็คือชั้นวางหนังสือ กองหนังสือ แล้วก็เก้าอี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่พูดคุยเกี่ยวกับความต้องการของคุณลูกค้าเอลิฟีนเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนิโกะก็จะพาคุณเอลิฟีนไปดูบ้านพักตากอากาศของเขา โดยเฟอร์นิเจอร์ทั้งสามอย่างนะคะ ที่ลูกค้าได้พูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะถูกส่งมาถึงที่บ้านไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เป็นการทำงานที่รวดเร็วมากจริงๆค่ะ แล้วน้องนิโกะนะคะก็จะอธิบายถึงวิธีการตกแต่งบ้านให้กับเรา โดยวิธีการตกแต่งเนี่ยก็จะเหมือนกับเวลาที่เราแต่งบ้านของเราเองเลยนะคะ หรือแม้แต่ตอนที่เราแต่งสตูดิโอเนาะก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ซึ่งเรานะคะจะต้อง unbox เฟอร์นิเจอร์ทั้งสามชิ้นที่จำเป็นต้องมีก่อนเนาะ โดยวิธีการ unbox นะคะก็คือเราเดินไปที่กล่องแล้วก็กดปุ่ม A ค่ะ พอหลังจากที่ unbox เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเริ่มแต่งบ้านพักตากอากาศให้กับลูกค้ากันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแต่งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปคุยกับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเนาะ ครั้งนี้ก็จะมีวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้ขึ้นมาให้เราดูค่ะ หลังจากทำงานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาที่สำนักงาน คุณทาคุมิเนี่ยเขาก็จะให้ค่าแรงกับเราค่ะ โดยค่าแรงเราจะได้มากถึง หกพัน โปกิเลยทีเดียว ใช่ค่ะ ค่าเงินของที่นี่ไม่ใช่เบลนะคะ แต่เป็นโปกิค่ะ ซึ่งเราอ่ะไม่สามารถที่จะใช้หน่วยเงินนี้กลับไปใช้ที่เกาะเราได้นะ แต่ว่าเราอ่ะสามารถที่จะใช้เงินโปกิเนี้ยค่ะ ซื้อของในร้านของคุณทาคุมิได้นะคะสุดท้ายเงินก็กลับเข้ากระเป๋าคุณทาคุมิอยู่ดีค่ะทุกคน โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำงานครั้งแรกกับ Animal Crossing Happy Home Paradise น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเดินชมเกาะนี้เนาะว่าในเกาะนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ลูกค้าคนต่อไปของเรานะคะ เขาจะต้องการของแบบไหน สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ มาตาเน